ก็หนุ่ม
พี่น้องป้องไป จะพากันทำอะไร
ไอ
อาหารเที่ยงอีกแล้ว
อาหารเที่ยงค่ะเที่ยงนี้ฝรั่งเขาเรียกอะไร
รัน
รัน
อือฮึ
ภาษาไอ้นี่ที่แลนด์เหรอ
ภาษาอังกฤษนี่แหละ
อ๋อเขาพูดอังกฤษเหรอ
ใช่
อ๋อ ไอพี่บอลนี่รู้จักกับพี่พรป่ะ
รู้ในในโทรศัพท์
เคยคุยกันป่ะ
คุยคุยประจำแหละ
อ๋อ
เราจะตำส้มตำถั่วนะคะทุกคนแล้วก็ผัก
แป๊บเดียวดับแป๊บเดียวดับ
สลัดทอส นู่นอาหารว่างก็มี แตงโม แล้วก็
แก้วมังกรไหนอยู่ไหน
แก้วมังกรก็มีนะคะแต่เราจะกินตำถั่วกันวันนี้นะคะทุกคน
เค็มไปแต่ว่า ใส่ไปใส่มาลืม
เค็มเติมน้ำตาลไหนหวานได้ยัง มะนาวใส่แล้วนะพี่ผัดมะนาวใส่แล้ว
ลืมใส่มะนาวซะเนี่ย
นั่นหวานพี่ผัดแล้วนั่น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 
กูไม่รู้เป็นไรหนักเค็มว่ะวันนี้
นี่ หนักเค็ม
ต้องตำอีกครกใส่จืดมั้งอ่ะ
หนักเค็มก็เอาไอ้นี่ลงอีกสิถั่วหรือไม่ได้แล้ว
เออนั่นแหละถั่วเดี๋ยวทำอีกครกหนึ่ง
อืม <laughs>
กินให้มันสลบสลาย ใส่กะปิอยากได้แบบสูตรหลวงพระบาง
เหรอ เออ
กะปิกับปลา
เออแล้วมันก็เค็มไปใหญ่เลยทีนี้
ก็เลย ไปใหญ่เลยไม่ได้ไปน้อย
เออ ไปใหญ่เลย เพราะว่ากะปิอ่ะมันก็เค็มอยู่แล้วไงแล้วไปใส่ปลาร้าอีก
ใส่แต่ไม่ใส่เยอะใส่นิดเดียว
โอ้สีขาวตัวนี้ <laughs> ว่าแต่สีม่วง สีขาวก็หวานเหมือนกันทำอะไร
เออเอา
แกจัด ผลไม้หน้านี้อร่อย
อร่อยไหม
ถ้ามันแก่จัดมันหวานเหมือนกัน
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยเลิศ
เอ้ยน้ำลายแตกได้กลิ่นมะนาวได้เนี่ยเลยน้ำลายแตก
เอาเปรี้ยวกว่านี้เปล่าวะ
พอแล้ว ต้องเปรี้ยวมาก
เฮ้ยน้ำลายไหล
ก็ยังไม่หวานเท่าไหร่
ไปจอด
จะ
พี่พัดตรงที่เราไปจอดรถรออีเตยวันนั้นน่ะนั่นแหละตรงนั้นแหละ
เบิ่งพี่น้อง แนวกินบ่นี่ตำบักทั่วผู้ตำกับตำไปอู้เสียทีไม่มีไอ้นั่นเนาะ
กินไปเลย
ไอ้ไอ้ขนมจีนน่ะแม่มา
มะกอก ขนมจีนเนี่ยรสก็มีมันเยอะเลย
ทั่วใส่เออเนาะ ตำซั่วใส่ไหมพรกินไม่ได้เหรอเผ็ด อันนี้ไม่ต้องใส่เผ็ดนะ
นี่ไงไม่เผ็ด
กินกับไข่พี่
เออเอาไข่ใส่ดิ
เอาไข่ไปกินเล่นด้วย
บักขนาดหนักเลย
อันนี้แหละไม่เผ็ด
ซอยกินหลายๆให้มัน เนื้อน้อยๆนะไข่นะ
เธอก็พกไปด้วยจริงก็พกไปไม่ได้อย่างนั้นเน่าอีกเราออกจากตู้ละ
ก็พกไปจิ
ไม่เอา
พอถ้าออกจากตู้แล้วแดดร้อนแล้วเมือกเมือกขึ้นไข่
ไปไหน ไปไหน
ไม่รู้
ไข่ไข่พูดถึงว่า
ไปไปเลี้ยงคนแก่มา ให้เอาไข่ไปด้วย
อ้าวมันหิวเนาะฮะไปพ่อหมองเขาบ่ให้เฮากินเนาะ
ไม่
ให้เยอะแต่หมอนไม่กล้าบอกเขา
ไม่เอาไปแล้ว
อย่างเคสที่สองเราบอกลูกเขาเลยหนูฝากซื้อหน่อยอย่างนี้จบ
อืม
ถ้าเขาไม่ซื้อมาเข้า
ว้ายน้ำลาย
เราบอกพี่หนูฝากซื้อ
แดดร่มล้มตกพี่น้องที่บนออกมาด้านนอกอู้ย้อนแสงย้อนแสง ตะเวนตกทางนี้ ที่แรกยี่บนมายี่บนหลงบ้านเลยพี่น้อง ยี่บนหลงบ้าน ว่ามันทางนี้เป็นทางตะเวนออกนึกว่า มันหลงบ้านนะ อันนี้คือ อืมด้านล่างเด็กน้อย ย่างหาเฮ็ดหยังล่ะนั่นน่ะ ตกเบ็ดนะมันมีบ่อนตกอยู่ติบักหลา ป่าบักม่วงต้นบักม่วง อันนี้เป็นเป็นหอที่อยู่เด้อพี่น้องเป็นหอที่ยายบลอยู่กับเพื่อน มื้อนี้ยายบลไปนวดมาแล้วไปนวดมาแล้วก็เลยพักผ่อนพี่น้องเอ้ย ที่แรกยายบลนึกว่าแม่นด้านนี้ นึกว่าด้านนี้เป็นไอ เป็นตะเวนออก เออตะเวนตก นึกว่าด้านนี้เป็นตะเวนตกบัดใดมันเป็นตะเวนออกพี่น้อง ป่ากล้วย ป่ากล้วยป่าบักม่วงเบิ่งต้นบักม่วงเบิ่งหน่วยบักม่วงพี่น้อง หน่วยบักม่วงย่อยยามยางเลย <laughs> กล้วยมีแต่ ก่องามงามก่อใหญ่ๆเขี้ยใหญ่ๆพี่น้อง อยู่อ่า อิหยังก่อน ลาดกระบัง เครื่องบินมันก็บินผ่านตรงนี้เด้พี่น้องไปสนามบิน โรงแรมที่ โรงแรมที่ยายบลอยู่กับพ่อใหญ่เที่ยวนั่นก็เลยหนีไปหน่อยเดียว อยู่คนละฝั่ง ยายบลอยู่ฝั่งนี้โรงแรมที่ยายบลอยู่กับพ่อใหญ่ที่อยู่ฝั่งพุ่น ก็บ่ไกลกันจากบ่อนนี้เท่าใดดอก ที่ยายบลมาอยู่งวดก่อนกับพ่อใหญ่อยู่ลาดกระบังนี่ก่อนที่สิเข้าอัน อ่าก่อนที่สิเข้าอัน ไปอันสนามบินนั่น ในห้อง นี่คือในห้อง เบิ่งด้านนอกด้านระเบียงบนหนึ่งเขา บนหนึ่งเขาบนเฮ็ดครัวพี่น้อง นี่บนตากผ้าไว้หน้าต่าง ตากผ้าไว้ด้านนี้ เนาะพี่น้อง ลมเย็นเย็น คงสิอยู่ตรงนี้ล่ะจนกว่าจะ จนกว่าจะได้วีซ่าล่ะพี่น้อง ปลากล้วยปลาบักฮุงเปียงบักฮุงเพิ่นหน่วยดกดก น้องเห็นหน่วยบักฮุงบ่ วันนี้พอไปไสนะตอนนี้ห้าโมงกว่าสิหกโมงแล้วพี่น้อง